สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าเด้อท่านผู้ชมกินข้าวยามตอนเช้าๆ
สวัสดีพี่น้องกินข้าวกันเด้อ
นี่ท่านผู้ชม กินข้าวกับอันลาบหมูเนาะ ลาบหมูแล้วก็ตำมัน
แล้วแมงวัน
ตำหมักแตงท่านผู้ชม นี่
อ้าว
ข้าวหมูซื้อ
ไปน้องได้มาบุกครัวแม่ใหญ่จืดเลยบัดนี้พี่น้อง
ซื้อหมูชนิดเองค่ะผู้ชม
สบายดีพี่น้องกินข้าวเด้อมาบุกอันกินตำบักแตงก่อน
สบายสวัสดีครับ อันนี้เขาว่าตอนอยากพี่น้องเอ้ยนั่นน่ะ
แซ่บบ่แซ่บท่านผู้ชม
แต่บ่พอ
เนี่ย
ผมมียังกินท่านผู้ชมบ่ นอกจากตำบักถั่วบักแตง
อ้าวปลาลุงอัน จะเห็ดอันก้อยหมูบ่
ข้าวคั่วกับบ่มีดอกเอาไปก้อยกินสมกินแซ่บบ่
ว่าจากว่า
ตอนนี้ก็บรรยากาศก็ประมาณ8-9 โมงค่ะผู้ชมเรากินข้าวเช้า พ่อใหญ่จอยกินข้าวแล้วสิไปใส่
ไปไถหน้าซอย ต่อต้าน
ก็น่าโหดเนาะ
กำลังสิลงไถนาโหดท่านผู้ชม ไถนาโหดอีกประมาณไถนาโหดแล้วก็คือจะได้ดำนาเนาะบัด
3-4 มื้อไปแล้ววะ
ประมาณนั้นแหละ 4 มื้อ
ก็จะได้ดำนาเลยบัด
ไปการอยู่ไทย2 มื้อบ่อยู่ไทย2คัน
สามมื้อครับ
คนที่มาไถนาใต้เลยค่ะจ้างเขาจะอะไร
เล็กน้อยขึ้นมา
ไข่ก็คนละ30,000
ว่าให้เขาเจ้ามาไถเปลี่ยนน้ำตาลเขาขอกันดิ
ได้
มาเจอหน้าเขาเริ่มเจอจานก็เอ้ยเดี๋ยวได้มาแต่
สิไหวบ่บ่
แล้วเนาะ
ไป
เขาก็เก่งนะเขาก็
เล็กน้อยกำลังห่าว
ว่าอ้ายอันเนยเนาะ อ้ายอันเนยก็คือสิกำลังไถเป็น ปีกาเป็นยังไถนาบ่เป็น
มาก็จะว่าหยอกมันมึงเจอแม่อย่างนี้บ่
แต่มันใหญ่วะ
มันเจออยู่นั่นไม่ใช่ สวัสดีพี่น้อง
เก็บเก็บมากินข้าวเลยลูก กินข้าวนำกันเด้อท่านผู้ชม
ว่าเชื้อหน่อยบ่ได้กล้วยเพิ่นนะ แม่ก็บ่ได้ซนบ่ได้หยังอะไรรับเองในอู่นะ
เอ้ยเบิ่งบ่หนังแพร่ปกตาบ่
บ่เบิ่งแล้วบ่ได้ปก มาจากลาบมาจากจะสอบหายแต่
เอาเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนากับน้ำมันกับแพงท่านผู้ชมเลย
เล่นตรงรถไปก็มีมาเลย เกี่ยวแล้วก็ขามไปอย่างนี้เลย หนึ่งรถตรงเลย
น้ำมันกับแพง ปุ๋ยกับแพงทำซื้อข้าวกินคือว่าเนาะท่านผู้ชม ไม่สิกุ้มบ่กุ้ม ได้คุ้มค่าแล้วบอกหรือว่าทำซื้อเขากินนี่อะไรเนาะ
ทุกเมื่อนี่ยังกับบ่แน่นอนท่านผู้ชม มีเป็นแบบว่าเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อ เปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อทุกยามเนาะยังกับบ่แน่นอนท่านผู้ชม
ไปลงกันมาเนาะ
แม่น้องแก้มบุ๋ม กับลูกสาว เพิ่นนั่นให้ลูกสาวเพิ่นสิไปขายท่านผู้ชมว่าซั่น หมากอันหมากไผ่ว่าซั่นหมากไผ่หมากเงาะเพราะว่าคันกินก็อย่ามันเน่าไว้เพิ่นเอาไปขายเพราะได้อันค่าน้ำมันรถว่าซั่น
สบายดีป่าลุง
ลูกสาวเพิ่นก็เป็นค้าเป็นขายได้น้องกิกกี้น้องกิกกี้กับน้องแก้มบุ๋มเพิ่นจะขายแห้งท่านผู้ชมตั้งแต่เช้ามายังบ่ได้ไปไสเลยเฮ็ดทงอยู่ผู้เดียวงมงอยงมงอยอยู่ อีลอยสิไปขายทางไหนลูก โอ้มีแต่คนเก่งๆเลย
ถุงยางหน่อย
อย่างน้อยบ่มีเนาะเฮ้ย
อันนี้บอไปเลยจะไปเห็นทงซีกับลูกตา
บ่เอาไว้กินเฮ้ยอันนั้นนะ
ไปเป็นคนใส่
น้องกิกกี้บ่ น้องกิกกี้บ่แต่งนะลูก ได้จักถุงเลยลูก เจ้าสิขายถุงหนึ่งเท่าไหร่น่ะ
ถุงละ10,000
ถุงละ10,000คือเป็นเงินโอ้ถุงละ20 บาท โอ้ ถุงละ20 บาทก็บ่ได้ฮอดโลดอกท่านผู้ชมจักขีดเฮ้ย
5 ขีด
หาขีดซะ
ปกตินะคันโลนะโลหนึ่ง25,000อยู่ปักส่ง
25,000ก็คือ
80 บาท
80 บาท
บ่ฮอด
บ่70 บาทเนาะ70 บาท เพราะว่าตอนนี้เงินไทยโอ้ยเฟ้อหลายท่านผู้ชม
แม่ 100 บาทนะต่อ50,000
100 บาทต่อ50,000 กีบเนาะก็คือ1,100 1,100 525,000 กีบป้าท่านผู้ชม เฮ้ยเฮาสิได้ไปกรุงเทพแล้วแหละท่านผู้ชมคะแนนนี่นะส่วนแม่น้องแก้มบุ๋มไปกรุงเทพแล้วซะบ่
ไปนะเฮ้ย
เงินไทยคือแพงแท้
แม่
พอได้เงินมาให้แม่อันพ่อใหญ่จอยกับแม่ใหญ่จื้น บัดส่วนมันซะนี่ได้อท่านผู้ชม
นั่งก่อน
<laughs> ไผบัดสิกลเนาะโอ้ย คือเก่าแหละท่านผู้ชมเอ้ย
แม่ใหญ่กับพ่อใหญ่และกล
กลสิไหวบ่มือกะเงาะมือกะสิพากันเงาะไปสองคนเลยแปลว่าพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เพิ่นเฮ็ดเวียกหลายท่านผู้ชม เฮ็ดเวียกหลายตั้งแต่พุ่นแล้วบัดอายุหลายมาละสินมาจาก เส้นมันอยากตาย ข้างครัวข้างที่เพิ่นแห้งนั่นแหละท่านผู้ชมเพราะว่าเฮ็ดหยังกับเพิ่นเอามือข้างที่ว่าเพิ่นแห้งเฮ็ดตลอดเนาะและนิ้ว
เห็นบอกเกิบร้อย
คล้ายๆแบบนิ้วสื่อเลยนะท่านผู้ชมนิ้วเงาะบ่ได้ประมาณนี้นะ แบบ
หลาบ่ได้ใส่ลงวัดบ่
ไอ้หยัง
เกิบเสียแล้ว
เกือบยังลูกเกือบสะก้อนนะเฮ็ดอยู่ในข้างนี่
บ่ เกิบเป็นซื้อมาคุณ70,000
โอ
หากก็ซื้อวาน้ซื้อนี่ ไปหาไป
โอ้สิได้โทรน้องพอซีมาเอาของแล้วนี่เนาะ
แม่น
ยังบ่ได้โทรเลยท่านผู้ชม
หน่อยเราก็มาแล้วโทรเราก็วิ่งอยู่แล้ว
แม่นโทรแล้วมาเอาของมาหลินก่อนน้องพอซี โอ้แล้วจะทงเลยลูกทงหนึ่งหะ
ต้องโทร
ทงหนึ่ง 5,000 กีบ 10,000 กีบเนาะ 10,000 กีบ
อันนี้ต้อง 5,000 เด้อ
เฮ้ย10,000 กีบบ่ได้ฮอดได้ซาวบ่ได้อัน
บ่ฮอด20 บาท
20 บาท10 บาทนะ5,000เออแม่น20 บาท
ถุงละ10 บาท
ถุงละ20 บาทท่านผู้ชม
ถุงละ 10เออถุงละ10แล้ว
เอาไปตื่นเลยว่า
มันทยอยแบ่งไปขายนำท่านผู้ชม
พอได้ลูก
พอได้เงิน
แม่
ค่าน้ำเมือกน้ำมันเนาะแล้วก็ ให้
น้ำมัน
น้ำเมือกน้ำมันแล้วก็ค่าเด็กๆกิน
มันกินก็กินบ่หวาดบ่ไหวเด้อผู้ใหญ่ใจดีเอ้ยสิขอขาย
<laughs> ผู้ใหญ่ใจดี
ให้ร้านอยากขายแต่ว่านเนี่ยคน
สิขอขายนะ <laughs> ขอขายน้ำหน่อยเด้อ
ปวด แก้มกับน้องแก้มบุ้มกับน้อง
ก็แบ่งพี่แบ่งน้องก็แบ่งเลยเด้อท่านผู้ชมน้องขอด น้องยอดเนาะน้องยอดน้องโพสี เจหนวด บ่าวบอยหายไปที่เรียบร้อยแล้ว บ่าวบอยก็หายเมื่อวานนี่เพิ่นขี่รถผ่าน
ว่า
เฮาก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปท่านผู้ชมผ้าเอาแห้ง
ประมาณ 3 โมงจ้างให้บ่บ่อย
บ่าวบอยนั่น เงาะสองถุงเฮ้ย
แม่
หมากไผ่ถุงหนึ่งเป็นสามถุง
ใกล้กับโตมันเป็นบุญไปหาเจ้า
ถุงเดียว เพิ่นขี่รถผ่านเขาก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปท่านผู้ชม แล่นขวักรถเลยแล้วก็เอาให้เพิ่นเนาะ ส่วนน้องยอดก็อันน้องยอดน่ะเมื่อวานไปบ้านเพิ่นก็เลยแบ่งให้เพิ่นเลยก็เลยเอาไปให้เพิ่นกับอันเจนวด หายเบิดแล้วยังเหลือแต่น้องโพสีเนาะ น้องโพสีจังหน่อยเพิ่นก็คือสิมา ก็สิได้หายเพิ่นอีก
โทมันก็สิมาแล้วโท มันก็เอาปลารถมา
อีไรนับเบิ่งบ่ลูก
ได้140,000 กีบป่าลุง
โอ้เท่าไหร่เนี่ย
ถ้ามันเป็นเงินอันนั่นก็ ประมาณ200 บาท
โอ
200ป้ลายกว่าบาท
ยประมาณ200ปลายกว่าบาทท่านผู้ชมเพราะว่าบ้านเฮาเงินมันบ่เป็นราคาปานใดท่านผู้ชม
เงินมันเฟ้อแฮง
ติด
จะพี่จะเฮ็ด
ไปเฮ็ดได้ลูกสิ่งสิตาย
สิ่งที่ตายมันกลับ
ลูกสาวข่อยไปขายเลยท่านผู้ชม
สบายดีป่าลุง
ลูก
ใส่กระเข่งเลย
ให้โชคให้มานนะลูก
โดย
ใครรับใครดีเด้อ
สาธุ
แต่ไปขายตามกลางบ้านแหละท่านผู้ชมบ้าน13หลังคาเฮือนนี่แหละเนาะ
ขายดีป่าลุง
แล้วใช้จะได้ค่าน้ำมันรถคันอีห้างตัวนี้ป่ะจ๊ะ <laughs>
สั่งมันให้
รับสบายนะ
เช็ดกระทบไร
อย่ามาลูก
ยังบอกเอาไปมันกับผู้ใหญ่มันก็ยังมันบอกเอาไปขายแย่อยู่ประจักทั้งแย่
คนพี่ ได้
เออ
เออนี่ก็คือ
อวยง่าย
เออ
เฮ้ยอยู่ยัง
ผู้ไม่ใหญ่ก็พ่อไม่ใหญ่ท่านผู้ชม